สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้มาพบกับแบงค์กันเองครับเป็นการไลฟ์ช่วงเย็นของทาง X Home Car นะครับวันนี้นะครับแบงค์มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับกับรถตู้ MPV นะครับบอกเลยครับเป็นรถยอดนิยมนะครับของทาง X Home Car เลยก็ว่าได้นะครับผมขายไปแล้วบอกเลย ปีที่แล้วนี่รวมๆเกือบเกือบร้อยคันนะฮะนะฮะเอาทีนี้ครับผมนะฮะคันนี้เป็นรถ Toyota นะครับเป็นโฉม สามสิบ นะครับรถปี สองพันยี่สิบจุดสองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กิโลครับผมนะฮะแล้วคันนี้เนี่ยมากับ body สีขาวชุดแต่งจัดเต็มกับชุดแต่ง Modellista นั่นเองครับผมนะอยากจะพามาดูด้วยกันว่าสวยขนาดไหนนะครับถูกใจหรือเปล่านะครับเป็นบอกแบบนี้เลยครับว่าตอนนี้นะครับผมทาง X Home Car ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะหมดสิ้นเดือนนี้แล้วครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมแต่ถ้าใครสนใจคันนี้สามารถเลือกเป็น warranty ซ่อมฟรีที่สุดก็ได้เช่นกันนะครับสองปี เจ็ดหมื่น กิโลนะครับผมนะฮะอ่ะทีนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ารถคันนี้สวยขนาดไหนนะครับเพราะว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับเลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเป็นตัว Toyota SC Package ครับผมนะฮะคันนี้เป็นรถตัวที่บอกเลยเป็นน้ำมันล้วนนะครับสี่สูบน้ำมันล้วน สองจุดห้า นะครับผมตัวนี้ที่เราเห็นนะครับชุดแต่งของเขาเนี่ยเป็นชุดแต่ง Modellista ครับมันจะดูแบบบึกบึนดูหล่อดูออกแนวสปอร์ตนะครับเพราะว่ามันตัดด้วยโครเมียมนะครับตัดด้วยสีดำนะครับนะครับไม่ว่าจะเป็น part ตรงนี้ก็ติดมานะครับผมถ้าใครถ้าใครได้เห็นนะ คันนี้มันดูสปอร์ตกว่าปกตินะครับผมเพราะว่ามันดูแบบเป็นโครเมียมเยอะมากครับนะฮะใครที่ชอบแนวโครเมียมนงออกออกแนวสปอร์ตนะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนไฟหน้าที่ให้มาตัวนี้ครับตัว SC Package ก็จะได้ไฟหน้าแบบ Triple Lens ครับผมก็คือเป็นไฟลูกแก้วเนี่ยสามดวงนะครับที่มีมาให้แบบนี้เลยนะครับข้างหน้านี้ได้อ่า parking sensor นะครับนะฮะอีกหกจุดนะครับเอ๊ะแล้วสี่จุดนะนะครับผมนะฮะประมาณสี่จุดนะครับนับผิดนะสี่ หกจุดนะพวก Mercedes-Benz นะตัวตัวใหญ่นะครับจะเป็นหน้าสี่หลังสี่เป็นรอบคันทั้งหมดแปดจุดครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ครับกับตัว fog lamp นั่นเองครับผมนะฮะสวยๆเลยนะครับแบบนี้ดูครับใครชอบสไตล์นี้มาดูได้ คราวนี้ครับผมมาดูเรื่องของด้านข้าง body sizing ของเขาบ้างครับตรงนี้นะฮะเป็นบอกเลยว่าโอ้โหจัดเต็มเดี๋ยวจะมาชี้ให้ดูเลยว่ามันต่างกับปกติตรงไหนนะครับตัวนี้ครับผมนะ sizing ก็พอๆกันหลายๆคันก็จะเป็นอ่ะทรงพอกันเลย body เดียวกันนะครับผมก็โฉมสามสิบแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับที่เขาได้แต่ง part เพิ่มมาก็คือเป็นโครเมียมนะครับผมก็คือที่นะฮะเขาเรียกว่าอะไรพี่ใหม่ คิ้วเออนะฮะลืมเฉยเลยอ่ะคิ้วโครเมียมนะครับแล้วก็เป็นคิ้วกันสาดตรงนี้นะครับผมที่เขาให้ติดมา ข้างในครับเป็นโครเมียมกันรอยเล็บนะครับตรงนี้ก็ติดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นโครเมียมจริงๆน่าจะเป็นโครเมียมอยู่แล้วนะครับผมนี่แล้วก็ตรงนี้ครับติดเข้ามาครับ นี่เอาผ่าตรงนี้ติดมาเป็นตัว part เสริมนะครับไฟตรงนี้ติดมาครับเป็น part นะฮะนี่กระจกมองข้างที่ให้มาคิ้วตรงไฟหน้าก็ติดมาเช่นกันนี่ฮะดูรับประตูรถไหมนะครับดูสวยเลยแบงค์บอกแล้วครับว่าคันนี้สวยงามมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตข้างตรงนี้ครับผมนะฮะ side part ตรงนี้ครับผมก็เป็นโครเมียม นะครับที่มาให้นะครับที่เราเห็นเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับผมตรงนี้นะครับก็คือเป็นตัวเสริมเข้ามาให้รับกับ body หน้ากลางหลังนั่นเองครับผมก็คือเป็น body kit รอบคันนะครับผมที่เป็นของ Modellista นะครับนี่อ่ะทีนี้ครับผมเดี๋ยวจะพามาดูข้างในกันบ้างนะครับผมรับรอง keyless ด้วยนะครับอ่ะทีนี้มาดูข้างในกันบ้างตัว SC Package ครับภายในเนี่ยจะได้เป็นเบาะสีดำถ้าใครหาเบาะสีดำอยู่นะครับก็จะเป็นของ SC Package ครับหรือถ้าเป็นไฮบริดก็จะเป็น เอส อาร์ ซี นั่นเองครับผมนะฮะตัวนี้เนี่ยได้โครเมียมมาเหมือนกันนะครับแล้วภายในก็เป็นเนี้ยนี่ครับตรงนี้ก็เป็นแบบตัดด้วยโครเมียมนะครับเป็นกิมมิคของเขาที่ให้มานะครับดู scuff plate ของเขาครับนี่ เป็นโครเมียมโอ้โหสวยนะเอาจริงนะชอบนะเป็นสปอร์ตเลยนะครับผมเบาะเป็นภายในสีดำครับผมแล้วก็ตรงช่องแอร์ตรงนี้ก็เป็นโครเมียมตัดด้วยเห็นไหมโอ้โห ปกติไม่มีนะแบบนี้นะครับผมตัวนี้ไม่บอกเลยว่าจัดเต็มมาให้กับตัวโครเมียมนะครับผม อ่าทีนี้มาดูภายในกันบ้างครับกับเบาะแบบ วี ไอ พี ครับแบบมิกกี้เมาส์เลยนะครับผมเบาะสีภายในสีดำแล้วคันนี้ที่เข้ามายังไม่ได้ผ่านการสปาของทาง Xhomecar เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ยังไม่ได้เคลือบแก้วด้วยนี่คือสภาพสดๆนะครับที่เรามาให้ดูเราแค่ล้างเฉยๆนั่นเองครับนะฮะทีนี้มันขึ้นมานั่งให้ดูครับ ที่ให้มาเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมเป็นเบาะแบบมิกกี้เมาส์แบบนี้นะครับผมมีที่ล็อกหัวตรงหัวตรงนี้นั่นเองครับผมนะฮะการที่แบบ เราหลับอะไรเงี้ยครับผมก็คือล็อกล็อกศีรษะต่างๆนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับมี cup holder ซ่อนตรงนี้สามารถวางแก้วได้หนึ่งแก้วตรงนี้เลยนะครับผมอ่าตรงนี้ก็ด้านมีทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็มีที่วางคงวางของตรงกลางเป็น table นะครับวางแก้วเพิ่มได้อีกสี่แก้ววางคงวางของได้นะครับผมสามารถพับเก็บเป็นทางเดินไปข้างหลังได้ข้างหลังครับสามารถนั่งอีกได้กับสามที่นั่งนะครับผมเพราะรถคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนั่นเองครับผมก็ภายในเป็นแบบนี้นะครับ ที่แบงค์เอาจริงๆนะที่เห็นมานะคันนี้สวยมากนะครับผมเพราะว่าตัดด้วยโครเมียมนะครับผมขอบโครเมียมนะครับโครเมียมตรงแอร์ตรงนี้เนี่ยเอาเงี้ยดูสิครับโอ้โหโครเมียมติดเขามีฝาโครงฝาครอบโครเมียมหมดเลยนะครับผม นี่ฮะ มีตรงเนี้ยนะครับผมนี่ เห็นไหมนะครับเป็นโครเมียมหมดเลย นะครับเห็นไหมโอ้โหสวยงามมากๆครับ อ่า ตรงนี้ครับผมก็คือได้เป็นโครเมียมรอบคัน ใครที่หาชุดแต่งประเภทนี้เรียกว่าหายากมากนะเป็นแบบนี้ไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีสครับเพจตรงนี้เป็นโครเมียมเหมือนกัน อ่ะประตูไฟฟ้านะครับผมซ้ายขวาเลยนะครับข้างหลังครับผมก็เป็นโครเมียมที่เขาให้มาแบบนี้ตัดด้วยสีดำครับผมและที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยเป็นท่อคู่ใช่ไหมจริงๆนะครับเป็นท่อหลอกหนึ่งอันเป็นชุด part แต่งของเขานะครับจะมีท่อออกก็คือท่อนี้นะครับนี่ครับชุดแต่งโมเดลิสต้าจะเป็นแบบนี้นะครับที่ให้มานะครับผมนี่กล้องลงกล้องหลังก็มีให้มาครับนี่ ตรงเนี้ย ก็เป็นโครเมียมนะตรงนี้เป็นโครเมียมที่ติดมาเพิ่มโหรอบคันมากนะครับรอบคันมากเลยอ่ะนะครับรีวิวมาตั้งหลายสิบคันแล้วนะรู้สึกว่าคันนี้ ดูสปอร์ตอ่ะดูแบบโอ้โหไม่ค่อยมีเข้ามานะครับผมนี่ฮะที่เก็บสัมภาระนะครับเก็บได้สามารถพับเบาะได้ถ้าไม่ได้ใช้นะครับผมนะฮะมีไฟข้างหลังไว้ให้ด้วยนะครับซ้ายขวามีที่เก็บคงเก็บของข้างล่างมีนะฮะ นี่ฮะ เขาเรียกล้ออะไหล่นี่ครับผมแม่แรงอยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็ดูนี่ฮะนี่ที่ตรงนี้ข้อเป็นโครเมียมอ่ะโอ้โหจัดเต็มมาให้ครับบอกบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆครับคันนี้เดี๋ยวทีนี้ครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันดีกว่าว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับแต่บอกเลยว่าสวยมากๆคันนี้นะเลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กิโลรถปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด เท่านั้นเองนะครับวิ่ง สองหมื่น นะครับโอ้โหวิ่งปีปีหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยปียี่สิบเอ็ดนะครับผมพอสี่ปีสี่ปีวิ่งวิ่งปีละ ห้าพัน อ่ะนะครับคันนี้วิ่งปีละ ห้าพัน นะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูดีกว่า มี welcome seat ด้วยนะครับผม นี่ฮะ เปิดแล้วปุ๊บนะครับผมโอ้โหพวงมาลัยมาเป็นแบบ multifunction นะครับผมนะฮะ อ่าเดี๋ยวโหลดลดเพลงก่อนนะครับนี่มีเป็นโครมงโครเมียมแบบนี้เห็นไหมโอ้โหเป็นกิมมิคของเขาแสดงว่าลูกค้าเก่าชอบโครเมียมมากๆนะคิ้วขอบข้างๆตรง memory seat ก็เป็นโครเมียมตัดแบบนี้ นะครับดูสวยงามนะโหจริงๆใช้คำว่าโครเมียมไม่ได้เปลืองมากแล้วลูกค้าเขาก็ติดโครเมียมมาจริงๆนะครับเพราะคันอื่นไม่ใช่มีแบบนี้นี่คือเว้งบอกเลยไม่เคยเจอแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นแบบดูดิตรงเนี้ยยังเป็นโครเมียมอ่ะ อ่ะมีเป็นมือไฟฟ้ามีออโต้โฮนะครับผมมีระบบ traction control Eco Mode มีมาให้ครับเบาะอุ่นเบาะเย็นปรับได้นะครับผมภายในก็เป็น trim นะครับผมนะครับเป็นแบบแบบ marble นะครับ marble gray marble นั่นเองครับก็คือแบบ ลายหินอ่อนสีดำๆแบบนี้ตัดที่โครเมียมรอบคัน นะฮะแล้วก็มี moonroof มาให้นะครับที่จับ moonroof ตรงนี้เป็นโครเมียมอ่ะคิดดูดิ <laughs> นะครับอ่าแล้วก็มีประตูไฟฟ้าครับผมมีมาให้ครับสามารถเปิดได้นะครับประตูซ้ายขวานะครับเปิดได้ครับประตูหลังเปิดได้ในไฟฟ้าหมดเลยนะครับผมนะฮะ เปิดได้เลยไม่ต้องลงไปข้างล่างครับตัวนี้เป็นตัว เอส ซี Package น้ำมันล้วนถ้าใครหาอยู่วันนี้ที่ X Home Car จัดมาให้แล้วนะครับผมและโปรโมชั่นของทาง X Home Car ตอนนี้นะครับกับ warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ Toyota สองปี เจ็ดหมื่น กิโลหรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญาก็ได้เช่นกันนะครับผมนะฮะหมดสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับใครสนใจรถคันนี้มาดูรถจริงกันได้ที่ X Home Car ครับผมนะฮะแม่งบอกเลย สองหมื่น กิโลเท่านั้นเองครับผมนะฮะ สองหมื่น กิโลเท่านั้นเอง นี่ฮะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบนะครับผม สองจุดห้า ลิตรนั่นเองครับคันนี้นะฮะ บอกเลยครับผมไม่มีเข้ามาอีกแล้วนะ สองหมื่น กิโลแบบนี้หายากมากๆนะครับหนึ่งเลขไมล์แท้ครับผมสองไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่มีจมน้ำครับผมทะเบียนถูกต้องนะครับถ้าลูกค้าคนไหนซื้อไปนะครับตรวจพบว่าเลขไมล์ไม่แท้มีกรอมามีอุบัติเหตุมาทาง X Home Car ซื้อคืนครับเต็มจำนวนแล้วให้ค่าเสียเวลาอีก หนึ่งแสน บาทนะครับผมนะฮะหรือนะครับผมนะฮะถ้าใครสนใจอยากรู้จริงกันได้ที่ X Home Car ครับอยู่ปากซอยลาซานสี่สิบแถวบางนาครับหรือโทรหาผมก็ได้ครับศูนย์ แปด หก สี่ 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 ห้า ห้า สี่ ห้าหรือจะแอดไลน์หาผมก็ได้เบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด หก สี่ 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 ห้า ห้า สี่ ห้าครับ Toyota ALPHARD SC Package ครับปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ครับเลขไมล์ สองหมื่น กิโลราคาค่าตัวตัวนี้เหลือเพียงแค่ สองล้านห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับผมนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ